สวัสดีครับ วันนี้เรา
รายการอะไรครับ
อืมรายการอืมวันอาทิตย์จุกกับปานาปานินตอนนี้
ว่า
เอ่อ เรามาดูของเล่นกันนะครับ นี่เลย มาดูที่ชั้นแรกกันก่อน ชั้นแรกก็จะเป็น เอลซ่าตอนนี้นะครับ เอลซ่าตอนนี้ด้านหลังก็ เป็นอย่างนี้เลย
มีกี่มีหลายคอลเลคชันไหม
อืมไหลอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามมีสิบสามตัว
ครับ
สิบสามตัวนี้ลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ลำดับที่สิบแปดให้ดูใกล้ๆนี่ อันนี้ก็เป็นซื้อที่เซ็นทรัลอะไรนะ
เวสเกต
ฮะ
ท่านเวสเกต
เวสเกต
เวสเวสเกตครับ
เวสเกตอ่ะนี่ก็จะเป็นตัวแอนนา ลำดับที่หนึ่งร้อยสิบเก้า อ่ะ นี่ อันนี้ลำดับที่แปดสิบสองอันนี้ลำดับที่แปดสิบเอ็ด โอเค มีสามตัวเหมือนเดิมนะอันนี้เป็น ป๊อปนะป๊อป ป๊อปป๊อปป๊อปอ่ะ ต่อไปเรามาชูนั้นดูชั้นต่อไปกันเลยชั้นต่อไปเป็น Monster High Monster High นี้ก็เป็นแฟรงกี้ดิชิวล่ากูเลียดิชิวล่า อะไรไม่รู้ ไฟไลท์ พอดีมันไม่ไม่นั่นอ่ะก็เลยเอามารวมด้วย นี่ มีชั้นตรงนี้นะ อ้าว โอเค เราไปลองดูชั้นโพนี่กันก่อน นี่เป็นชั้นโพนี่ อ้าวนี่หันหลัง อันนี้ก็จะเป็น เดินเป็นแถวๆอะ ไม่รู้ว่าจะจัดอย่างไรก็เลยจัดอย่างนี้เนี่ย อืมโอเคเรามาดูชั้นต่อไปกันเลยตุ๊กตา มีเฟอร์บี้ด้วยตุ๊กตาโพนี่มีเฟอร์บี้ด้วยเฟอร์บี้พูดได้ อ่ะพูดได้พูดไม่อ้าวหมดทานแล้วตายยังอ่ะ อ๋อยังไม่ตายหมดทานโอ้ อืมแสดงว่ามันสนิมแน่เลยเนี่ย <laughs> โอเค ไม่ต้อง ไปไปโอเคเรามาดูที่เคเดนกันเลย อันนี้ซื้อที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลอะไรนะ เซ็นทรัลแจ้ง ใครสนใจก็ ซื้อได้เลย
ติดต่อ
<laughs> โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์แล้วก็สับตะไคร้ด้วยบ๊ายบาย <laughs> เลย